เอ้ยมา
ได้เวลาเอาคืนในรอบเท่าไหร่วะเนี่ยเอาคืนในรอบเป็นปีอะ เอาคืนรอบปีอะอันเนี้ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ประเดิม
เฮ้ย วู
ไม่โดน้ ค่ะ วิ
ปุ๊บเฮ้ยวู้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอันเนี้ยค่ะเคยใช้
เฮ้ยเฮ้ย ได้ไงอ่ะ
ค่าค่าเรียกว่าสูตรรูเตี๋ยวเองค่ะก่อนนะสูตรรูเตี๋ยวเขาเขาเรียกว่าสูตรรูเตี๋ยว
เราใช้เราใช้นี่แป๊บ รถยนต์ แฮมเบอร์เกอร์เราปาแฮมเบอร์เกอร์
จะโดนหัวในหัวแตกอย่างนั้นเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์ทำให้คุณหัวแตก ไม่โดน
อุ้ย มา อุ้ย เอ็งจะทำอะไรน่ะ
ไม่รู้
ไหวไหวตัววะเขาเรียกว่าไหวตัว อุ้ย
ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยเอ็ง เฮ้ยบังหน้าจอ ดีนะแค่ทันอุ้ยอุ้ยเอ็งคิดจะทำอะไร
คิดคิดจะทำให้เองตาย สวีเดน
อุ้ย
ฮะ
หายไปเลยอะ
ทำไมเมื่อกี้เราเห็นเองบักบักวะ
เออใช่ใช่ใช่เอ็งวับมันมันบักเว้ยมันบักมันบัก
เมื่อเมื่อ
ข้าก็เคยเป็น
เมื่อก่อนเราเรามันบักอะเราเรามันเพื่อนว่าเราเป็นแฮกเกอร์เฮ้ย
ได้นะ
<laughs> คิดคิดสภาพดิไอหัวหัวโล้นกำลังโกรธคุณ
หัวโล้นล้างแค้น
<laughs> เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าย
เนี่ยผมเรียกผมว่าดิจิตอล
อะไรเนี่ย
ผมไม่ใช่หมาแต่ผมเป็นหมี เฮ้ย ก้าวสุดท้ายแห่งความสำเร็จ เอ้ยไม่ใช่ดิเออ
แต่
<laughs> อันนี้เราเลือก เราเลือกปืนแล้วกัน ดวงอาทิตย์แล้วกัน
ตรงนี้มันเล็กนะแต่ว่า
เฮ้ยทำไมมันไปข้างล่าง
แต่มันดีนะ อุ้ย
เกินเกิน ฮะ
รอด
<laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าจะโดนไหม
มาแล้วครับ
เอ้า
โอ้ย
เอ็งอยู่ในมุมนี้ด้วย
โอ้ยโอ้ยเอ้าเอ๊ะ
เอ็งอยู่ข้างหลังหรือว่าข้างหน้าวะน่ะ เราไม่เห็นเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เขาเขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ดวงอาทิตย์กระป๋องซุปแล้วกัน ทำไมมันเล็กจังวะ
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ตึกลมโอ้ยโอ้ยอ้า
เอ้าฮะ
ไปได้ไง
เอ็งน่าจะโดนกระป๋องกระป๋องซุป
เป็นลมแดด
<laughs> โดนชายชายไว้สิบห้าโดนกระป๋องซุปฆ่าตาย
ไปนะของที่ใหญ่ที่สุด คือกระบะ
โอ้
คุณรู้เตียวไหมแต่วันนี้ไปกระโดดลงมาไหมครับไม่ไม่คิดสั้นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ อุ้ย
เป็นไงล่ะ ผม ผมมีสเต็ปในการสไตล์ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย ผู้ ผู้พิทักษ์ชนะ
สเต็ปดาวกระจาย สวยนะ
นี่เลือกเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คือ เฟรดดี้
เฟรดดี้อะไร
ก็ก็มันเป็นเฟรดดี้อ่ะ เนี่ย ส่งเฟรดดี้ไปทักทายเพื่อน
อุ้ยเกือบ ค่ะยืนอยู่มุมนี้เลยแล้วกัน โอ้
มันต้องตรงไหนวะ
อุ้ย
เฟรดดี้
โอ้โห
เวส่งเฟรดดี้ไปฆ่าคุณ
ว้าย
ทำไมผู้พิทักษ์ชนะหมดเลยวะ
โดนยิง หยามค่ะเหรอ
ไม่ มัน ทำไมตอนเป็นผู้พิทักษ์มาชนะหมดเลย แล้วก็เองด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะใช้ ลูกรักฆ่าทั้งเกมเลยเนี่ยกระบะ กระบะซิ่งโอ้ย
ก็บอก เกือบเกือบไม่รอด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอา
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้กระโดดกระโดดเล่นเนี่ยแล้วแล้วเราตาย
จะยิงมาตรงกลางดิเดี๋ยวข้าจะโดดลงไปเลย ตรงกลางตรงตรงไหนก็ได้ที่มันแบบ โดดแล้วรอดอะ
ตู้หยอดเหรียญ
เฮ้ยอะไรอะทำไมเสียงดังจัง
ไม่รู้อ่ะ เอ้า <laughs> ตู้หยอดเหรียญ
หัวแตกเลยอะ
<laughs> หัวหัวทรงกลม เฮ้ยอันอันนี้อะไรวะเนี่ย
ให้เดา
ตู้หยอดเหรียญเหรอ
<laughs>
เฮ้ย บอกเลยผมฟรีสเต็ป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห อืม <laughs>
มันซูมหน้าจอนิดเดียวอะเขาไม่เห็นนะ อืมเดี๋ยวขอเล็งระยะแป๊บนะ อืม ตรงนี้แหละ โอ้โห
แบบแบบมันฆ่าเราได้ทั้งคันอะ เฮ้ยเอาฮะ
อะไรอะ
<laughs> ทำอะไรอะเพื่อน
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
โอ้
เกือบโดน
ไอ้วาบ้าเมื่อกี้ ข้าก็รักเหมือนกันนะคะโอ้ย
เฮ้ย เกือบโดนเมื่อกี้ อุ้ยอุ๊ยอะ อะโดนได้ไง
ไม่รู้ว่าหัวแตกอ่ะ
มันโดนกระติดเดียวอ่ะมันมันโดนแค่แขนอะ
เออตอนนั้นข้าก็เป็นตู้ยอดเหรียญอะ
<laughs> ตู้หยอดเหรียญ ไอเอาเอาบ๊อบแล้วกันบ๊อบคืออะไรวะ
ไม่รู้ โอ้
โอ้ <laughs> ระเบิดนิวเคลียร์
บอมหรือเปล่าเพื่อนมันเขียนผิดอะ ค่ะ
มันน่าจะ
บอมเบ้เบ้โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยบอมเบ้โกงว่ะใช้บอมเบ้ดีกว่า
เอ้ย เอ็งเอ็ง
โล อีโอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะได้ด้วย
หุยอี ผมบอกเลยผมน่ะผมน่ะปีที่เก้า
เฮ้ยเนี่ยทำไมมันเหินเหินห่าวอ่ะ
เอ็งไปปรับความเร็วหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ เออว่าบอม
บ๊อบ เนี่ยระเบิดบอมชื่อว่าบ๊อบ
บอมเบ้
หุย
โอ้ย
หุยเป็นไง ทำไมมัน slow motion วะ เนี่ยเนี่ยดูดิ
น่าน่าน่าจะอุ้ย
โอ้
โดน เล่นเล่นแบบอื่นกันแบบนี้มันปวดหัวว่ะ